لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد.
بسم الله الرحمن الرحيم ขอเชิญร่วมงานสานสัมพันธ์วันรายอฮัจญ์ครั้งที่ 3 คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดกระบี่ ร่วมกับมูลนิธิมุสลิมสามัคคีจังหวัดกระบี่ ขอเชิญร่วมงานสานสัมพันธ์วันรายอฮัจญ์ครั้งที่ 3 ในระหว่างวันที่ 22 ถึง 26 มิถุนายน 2566 ณ มัสยิดกลางประจำจังหวัดกระบี่ พบกับการออกร้านแฟชั่นเสื้อผ้ามุสลิมนำสมัย และอาหารฮาลาลที่หลากหลายมากมาย วันพฤหัสบดีที่ 22 มิถุนายน บรรยายศาสนธรรมโดย อาจารย์สมเกียรติ วะเจดี กรรมการอิสลามประจำจังหวัดกระบี่ ในหัวข้อเรื่อง กุรบาน อาหารของผู้ศรัทธา วันศุกร์ที่ 23 มิถุนายน บรรยายศาสนธรรมโดย อาจารย์ดอลละห์ พยายาม รองประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดกระบี่ ในหัวข้อเรื่อง คุณค่าของการบริจาค วันเสาร์ที่ 24 มิถุนายน บรรยายศาสนธรรมโดย อาจารย์สุนทร ศรีมุล รองประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดกระบี่ ในหัวข้อเรื่องเส้นทางฮัจญ์ วันอาทิตย์ที่ 25 มิถุนายน บรรยายศาสนธรรมโดย อาจารย์ปรีชา พยายาม กรรมการอิสลามประจำจังหวัดกระบี่ ในหัวข้อเรื่อง ตะวันออกกลางกับสถานการณ์ปัจจุบัน วันจันทร์ที่ 26 มิถุนายน บรรยายศาสนธรรมโดย ดร.สราวุธ แข็งแรง รองประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดกระบี่ ในหัวข้อเรื่อง เมื่อโลกเปลี่ยน สังคมเปลี่ยน เราจะอยู่อย่างไรให้ปลอดภัย และบรรยายพิเศษโดย อาจารย์อาริส มุคุระ ผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนอาดามีศึกษาวิทยา ในเรื่องความสำคัญของกุรบาน สานสัมพันธ์วันรายอฮัจญ์ครั้งที่ 3 ในระหว่างวันที่ 22 ถึง 26 มิถุนายน 2566 ณ มัสยิดกลางประจำจังหวัดกระบี่ ฮัจญีสมศักดิ์ ขาวเล็ก กรรมการอิสลามประจำจังหวัดกระบี่ และอิหม่ามประจำมัสยิดกลางจังหวัดกระบี่ ประธานจัดงาน
Buatlah dengan tenang serta tawaduk. Sabar dan tolak ansur mestilah ada. Jangan berkasar merempuh manusia. Labbaik Allah.